ช่วง Blessing Corner รับพระพรจากผู้รับใช้
สวัสดีครับ ผู้ชมรายการ Blessing Corner นะครับก็ข้าพเจ้า อยากพระพรให้แก่พี่น้องทั้งหลายตามพระวจนะของพระเจ้านะครับหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ถึงทิโมธีผู้เป็นบุตรแท้ของข้าพเจ้าในความเชื่อ ขอพระคุณและพระกรุณาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงดำรงอยู่กับท่านเถิด ตอนนี้อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายให้กับทิโมธีนะครับทิโมธีเป็นผู้ใดนะครับ ทิโมธีเป็นลูกฝ่ายวิญญาณนะครับ ของอาจารย์เปาโล เมื่ออาจารย์เปาโลประกาศข่าวประเสริฐก็ทิโมธีก็ร่วมรับใช้ด้วยกันกับ อาจารย์เปาโลใช่ไหมครับ แล้วเป็นผู้ร่วมงานคนหนึ่ง ในทีมประกาศของอาจารย์เปาโลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลเขียน จดหมายให้กับทิโมธี แล้วก็พระพรสามอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งคือ พระคุณ สอง พระกรุณา สาม สันติสุข มาจากพระเจ้าพระเยซูคริสต์ให้แก่ท่าน ใช่ไหมครับ หนึ่งคือพระคุณนะครับพระคุณ ใช่ถ้าเราไม่มีพระคุณ เราอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีพระคุณของพระเจ้า เราอยู่ไม่ได้สักวันเดียวนะครับ เรามีชีวิตอยู่นั้น เนื่องจากพระคุณของพระเจ้านะครับ เราสามารถลมหายใจได้นั้นโดยพระคุณของพระเจ้า เรายืนได้เราทั้งหลายเดินได้เราทั้งหลายทำงานได้ เรียนได้นั้นโดยพระคุณของพระเจ้า ถ้าไม่มีพระคุณของพระเจ้าเราทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะครับ แล้วก็อันที่สองคือพระกรุณาใช่ไหม เมตตาเมตตากรุณาใช่ไหมครับ ใช่เราเป็นผู้ใด เราเป็นคนที่ดื้อกับพระเจ้าใช่ไหมหลังจากเราทั้งหลายเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว ยังมีชีวิตเก่า ติดตัวไปใช่ไหม ทำให้พระเจ้าเจ็บใจทำให้พระเจ้าอาจจะรู้สึก เศร้าใจเนื่องจากเราทั้งหลายใช่ไหม แต่ พระเจ้าทรงประทานพระกรุณาเมตตากรุณาให้แก่เราทั้งหลายอยู่เสมอนะครับ ถ้าไม่ใช่เช่นนั้นใช่ไหมเราคงอยู่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากทำผิดทำบาป เราก็จะถูกพินาศไป ใช่ไหม แต่ พระเจ้าอดทนเราก็กรุณาแก่เราทั้งหลาย และเมตตาแก่เราทั้งหลาย เราจึงอยู่ได้ เราจึง ยังอยู่ได้นะครับในโลก เพราะฉะนั้น นี่เป็นพระพรอย่างหนึ่งสำหรับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็สันติสุขนะครับ สันติสุขนะครับในโลกนี้ไม่มีสันติสุขเลยนะครับใช่ไหม แม้ว่าพี่น้องทั้งหลายสถานการณ์ดีหรือร้ายก็ตามเราไม่มีสันติสุขจริงๆไม่มีความชื่นชมยินดีในใจเราทั้งหลายใช่ไหม แต่ขอบคุณพระเจ้านะ พระเจ้าทรงประทานความชื่นชมยินดี นะสันติสุขให้แก่เราทั้งหลาย เราทั้งหลายอยู่ได้วันนี้เนื่องจากสันติสุขของพระเจ้า นี่เป็นพระพรสำหรับ ผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์ วันนี้ข้าพเจ้าอยากหนุนใจและพระพรให้แก่ผู้ชมรายการ Blessing Corner นะครับ สามอย่างด้วยกันใช่ไหมครับ หนึ่งคือพระคุณสองพระกรุณา และสันติสุขของพระเจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย ตลอดไปเป็นนิจเลย เราทั้งหลายอย่าลืมนะครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงประทานเป็นพระพรให้แก่เราทั้งหลายอะไรบ้างนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรแก่ผู้ชมรายการ Blessing Corner ในวันนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ